โค้งยิ้ม คือหนึ่งในโค้งอาถรรพ์ ที่คนท้องถิ่นและนักเดินทางต่างรู้จักกันดีในจังหวัดอุดรธานี โดยเฉพาะเส้นทางถนนมิตรภาพ สายอุดรธานีหนองบัวลำพู ใกล้กับตำบลโคกสะอาด แถวๆวัดโยธานิมิตร ทำไมถึงเป็นโค้งยิ้ม คือจะบอกว่ามันมีหลายเหตุการณ์นะครับ ที่มันค่อยๆสะสมกันไปเรื่อยๆ จนทำให้คนแถวนั้นเนี่ยเรียกกันสั้นๆว่าเป็นโค้งยิ้ม โดยจุดที่เรียกว่าเป็นโค้งยิ้มเนี่ย คือมันเป็นโค้งรูปยิ้มคว่ำครับ เหมือนปากคนยิ้มลงนั่นแหละ ก็คือหน้าบึ้งๆหน่อย แล้วมันก็เป็นโค้งที่มีอุบัติเหตุทางรถและก็เสียชีวิตเนี่ยบ่อยมากๆ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนครับ แล้วคนท้องถิ่นเชื่อว่าโค้งนั้นน่ะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ บางคนก็เห็นหญิงสาวในชุดไทยนั่งริมถนน หรือไม่ก็โบกรถกลางคืนแล้วก็หายไปเอง มีเรื่องเล่าปากต่อปากด้วยนะครับว่าใครที่ขับรถผ่านตอนดึกเนี่ย ห้ามมองกระจกหลังเด็ดขาด เพราะจะเห็นเงาคนยืนยิ้มอยู่หลังเบาะ บ้างก็ล้อชื่ออย่างประชดประชัน ยิ้มต้อนรับผี เพราะเป็นโค้งที่มีคนตายเยอะจนคนกลัวนั่นเอง แล้วก็จะมีคนในพื้นที่บางส่วน ทุกครั้งที่เวลาขับผ่านเนี่ยต้องบีบแตรสามครั้งครับ เพื่อเป็นการขอผ่านนั่นแหละ มีเรื่องเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่โค้งนั้นในวันแต่งงานครับ ขณะที่กำลังเดินทางไปทำพิธี ขบวนรถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตรงนั้นเลย และเจ้าสาวเสียชีวิตคาที่ครับ นับแต่นั้นมาหลายคนก็อ้างว่าเคยเจอผู้หญิงชุดไทยยืนอยู่ข้างทางบ้าง โบกรถบ้าง เดินสวนมาบ้าง หรือจู่ๆก็โผล่มาตรงหน้ารถเลย สวัสดีครับ ผมเบนซ์จากช่องหลอนให้ฟัง ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกัน อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเรื่องหลอน ที่อยากจะให้เราเล่าให้ฟัง แอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ รับรองว่าผมอ่านทุกข้อความแน่นอน โดยเหตุการณ์ที่จะถ่ายทอดต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นประสบการณ์ตรงของคุณตูมตามครับ ช่างไฟอิสระที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ไปมาขอนแก่นอุดร โดยแกเล่าให้ฟังว่ามีอยู่คืนหนึ่งที่แก จำไม่ลืมครับ เป็นคืนที่แกรู้สึกเหมือนกับแกรับใครบางคนขึ้นซ้อนท้ายมาด้วย วันนั้นคุณตูมตามแกรับงานติดตั้งกล้องวงจรปิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งทำงานเสร็จก็ค่ำมืดละ ทีนี้ถนนใหญ่ที่แกกลับประจำเนี่ยมันมีอุบัติเหตุ ซึ่งรถติดค่อนข้างหนักเลย แกก็เลย ต้องเลือกไปเส้นทางที่เป็นทางลัดชนบทครับ ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยมันต้องมีขับผ่านตรงโค้งยิ้มครับ ต้องอธิบายกันว่าถนนเส้นที่แกไปเนี่ยเป็นเส้นที่ค่อนข้างแคบครับ เป็นถนนที่ค่อนข้างมืดไม่มีไฟเลย หมู่บ้านอะไรต่างๆก็ อยู่ลึกมากครับ มองไม่ค่อยเห็นไฟสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ห่างกับถนนไกลพอสมควร เสียงก็ค่อนข้างเงียบ แค่ขี่ผ่านแกก็รู้สึกขนลุกแล้วครับ โดยก่อนที่คุณตูมตามแกจะขี่เข้าช่วงโค้งตามปกติเนี่ย แกก็คิดว่าอ่ะผู้ใหญ่แนะนำให้บีบแตรสามครั้ง ก็บีบแตรสามครั้งเพื่อเป็นการขอทาง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณตูมตามแกเห็นครับ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ลักษณะเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีชมพูอ่อน ผิวเนี่ยสีขาวซีดๆเลย แล้วยืนยิ้ม ปากกว้างเกือบจะถึงหูแล้วฮะ คือมันเป็นรอยยิ้มที่แปลกๆครับ เป็นยิ้มที่ชวนขนลุก แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนกับเป็นรอยยิ้มสำหรับงาน มงคล เป็นรอยยิ้มสำหรับการแสดงความยินดี ซึ่งวินาทีนั้นเนี่ยคุณตูมตามแกก็ไม่คิดจอดรถหรอกครับ แต่จู่ๆเครื่องยนต์มันก็ดับเฉยๆเลย แกก็รีบหมุนกุญแจสตาร์ทรถ ก็สตาร์ทไม่ติดสักที ค้างอยู่อย่างนั้น ตัวเองก็ไม่กล้าหันหลังกลับไป จนอยู่ๆได้ยินเสียงกระซิบข้างหูครับว่า พาไปงานแต่งทีสิ โชคดีครับที่ตอนนั้นสตาร์ทรถติดพอดี คุณตูมตามรีบบึ่งรถขี่ออกไปให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้เลยครับ แต่หลังจากนั้นไม่น่าจะเกิน สองถึงสามร้อย เมตรครับ แกก็รู้สึกว่าเบาะหลังมีคนนั่งอยู่ แต่แกก็ขี่ไปอย่างนั้นครับ ไม่กล้าแม้กระทั่งจะหันกลับมา แต่สิ่งที่ทำให้แกรู้สึกว่าแกโดนแล้วแน่ๆก็คือ เสียงกระซิบที่ตามมาเหมือนเดิมครับ เป็นเสียงกระซิบของผู้หญิงครับ พูดประโยคคล้ายๆเดิมเลย ขอร้อง พาไปงานแต่งทีนะ ฉันอยากไปงานแต่งจังเลย คุณตูมตามตัวแข็ง คือเสียงนั้นน่ะเป็นเสียงที่ค่อนข้างนุ่มนวลครับ ไม่ได้มีความรู้สึกถึงแรงอาฆาตหรืออะไรเลย แต่มันเป็นความรู้สึกแบบเย็นเยียบ มันรู้สึกแปลกๆ รู้สึกลมเป่าผ่านหูไป ซึ่งตอนนั้นคุณตูมตามก็ทำอะไรไม่ถูกครับ ท่องบทสวดมนต์ในใจ แล้วก็ไม่หยุดรถ ไม่พูดอะไรกับใคร แต่ในใจคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงตัวเมืองสักทีว่า จะทนไม่ไหวแล้ว จิตจะหลุดให้ได้เลย โดยระหว่างที่ขี่มาเรื่อยๆเนี่ย เริ่มเข้าช่วงถนนที่มันมีไฟแล้วครับ พอหลังจากขี่เข้ามาโซนไฟเนี่ย คุณตูมตามแกบอกว่า แกเริ่มได้กลิ่นครับ เป็นกลิ่นน้ำอบที่แรงมากๆ เป็นกลิ่นน้ำอบที่แรง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความหอมมากสักเท่าไหร่ เป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกเหมือนคลื่นไส้ซะมากกว่าครับ ซึ่งคุณตูมตามเองแกก็ไม่กล้ามองผ่านกระจกที่มันเป็นกระจกข้างของมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่มันมีแวบหนึ่งครับที่มองเห็นผ่านตัวกระจกเงาสะท้อนของหมวกกันน็อกอะฮะ ซึ่งแกบอกเลยครับว่าแกเห็นเป็นเหมือนเงาดำๆของ ผู้หญิงคนนั้นที่นั่งซ้อนท้ายจริงๆครับ ซึ่งลักษณะเหมือนยิ้มหวานอยู่ข้างหลัง แต่ไม่ได้มองมาที่แกนะครับ เหมือนมองข้างทางไปเรื่อยๆ แต่ว่าวินาทีนั้นเนี่ย ตัวผู้หญิงคนนั้นเองเนี่ยเริ่มโน้มตัวเข้ามาข้างหน้าครับ แล้วก็พูดใกล้ๆหูแกอีกว่า ดีใจจัง ฉันจะได้แต่งงานแล้วใช่ไหม พอกลับถึงบ้านเนี่ย แม่คุณตูมตามถามเลยครับว่า เอ็งไปรับใครมาเนี่ย ซึ่งคุณตูมตามตกใจครับ ไม่พูดอะไรเลย แม่ก็หยิบขันน้ำมนต์มาวางหน้าบ้าน แล้วบอกให้จอดรถนอกรั้ว จากนั้นเอาเทียนเวียนหัวเขาสามรอบครับ แล้วก็พูดประโยคนึงว่า ขอให้กลับไปที่เดิม ถ้าไม่ได้รับเชิญ อย่าตามมาอีกเลยนะ พอทำเสร็จเนี่ย กลิ่นน้ำอบหายไปเลยทันทีครับ แต่คืนนั้นเองเนี่ยคุณตูมตามยังได้ยินเสียงอยู่ เป็นเสียงร้องไห้เบาๆก่อนจะนอน เจอแบบนี้มันก็ทั้งกลัวทั้งสงสารเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงดี จนต้องบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ย จะไปใส่บาตรทำบุญให้นะ ตอนนั้นคุณตูมตามแกบอกว่ามันมีหลายความรู้สึกครับ ทั้งความรู้สึกกลัวมากๆ แล้วก็ความรู้สึกเห็นใจ มีความรู้สึกสงสารปนอยู่ในนั้น แล้วก็มีความรู้สึกซึ้งใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ ซึ่งพอตื่นเช้ามาแกก็เข้าไปทำบุญให้แต่เช้าเลยครับ ในฝันเนี่ยคุณตูมตามแกก็ร้องไห้ครับ แกบอกมันรู้สึกเศร้าจริงๆ บางทีโชคชะตาก็เล่นตลก ไม่ว่าจะเป็นคนหรือผี แกบอกว่าแกรู้สึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง มากๆเลย โดยหลังจากนั้นเนี่ยคุณตูมตามแกก็ไม่เคยใช้เส้นทางนั้นอีกเลยครับ แกรู้สึกว่าแก ยอมที่จะเลี่ยงให้มันไกลกว่าเดิม หรือยอมเสียเวลาดีกว่า เพราะแกไม่อยากจะไปเจอกับ เหตุการณ์แบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะบอกว่าตรงโค้งยิ้มเนี่ย ไม่ใช่แค่คนนอกนะครับที่เจอ คนในพื้นที่หรือคนท้องถิ่นแถวนั้นเนี่ยก็มักเจอกันบ่อยครับ เรื่องราวก็จะ มีความเหมือนมีความคล้ายแตกต่างกัน แต่หลักๆก็คือจะเจอผู้หญิงที่ ใส่ชุดไทย รออยู่ตรงโค้งยิ้มเสมอ
เป็นยังไงกันบ้างครับ และเพื่อนๆล่ะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ และอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ กดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลอนให้ฟังด้วยนะครับ ทุกการติดตามคือกำลังใจของเราครับ เราจะพยายามหาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องผีหลอนๆทั่วโลก โดยเฉพาะเรื่องจริงจากทางบ้าน มาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณครับ